พันธกิจห้องชั้นบนที่สำหรับคนทั่วโลกจะได้พบกันในคำอธิษฐาน ห้องชั้นบนเรื่องราวของคำพยานชีวิตจริงที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เติบโตขึ้นในทางด้านความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ ห้องชั้นบนประจำวันนี้ วันจันทร์ที่ หก ตุลาคม คริสตศักราช สองพันยี่สิบห้า คำพยานชีวิตโดยคุณกาซามูลาโจเซฟ ชอเก้ กัวเต็งแอฟริกาใต้ ในหัวข้อเรื่อง ผู้สร้างบ้านสองคน และข้อพระคัมภีร์หนุนใจที่นำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกัน ปรากฏในมัทธิวบทที่ เจ็ด ข้อ ยี่สิบสี่ เหตุฉะนั้นผู้ใดที่ได้ยินคำเหล่านี้ของเราและประพฤติตาม เขาก็เปรียบเสมือนผู้ที่มีสติปัญญาสร้างเรือนของตนไว้บนศิลา คุณกาซามูลาโจเซฟ ชอเก้ เป็นพยานว่า
เมื่อคุณแม่ของผมเสียชีวิตในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง ผมก็กลายเป็นเด็กกำพร้า และเติบโตขึ้นในสภาพแวดล้อมที่ขาดความซื่อสัตย์และความไว้วางใจ ในวัยเด็กที่ไม่มีรากฐานมั่นคงให้ยึดเหนี่ยว ผมต้องการคำแนะนำ แต่ก็ไม่รู้จะหันหน้าไปพึ่งใคร ไม่กี่ปีหลังจากการจากไปของคุณแม่ ผมเริ่มรู้สึกว่ามีบางอย่างไม่ถูกต้อง ผมต้องตัดสินใจว่าจะใช้ชีวิตอย่างไร จะเลือกเส้นทางไหน ผมเริ่มตั้งคำถามกับตัวเองมากมาย ว่าผมคือใคร ผมมาจากไหน ใครคือพ่อของผม ผมถามคำถามเหล่านี้กับพี่น้องและญาติของผม แต่ก็ไม่ได้รับคำตอบที่ช่วยไขข้อสงสัย ผมโหยหาที่จะมีพ่อ หรือใครสักคนที่ผมจะเรียกว่าพ่อได้ เนื่องจากผมไม่ได้เติบโตมาในครอบครัวที่เชื่อในพระเจ้า ผมจึงไม่เข้าใจอย่างถ่องแท้ว่า พระเจ้าทรงเป็นพระบิดาของเราผู้สถิตในสวรรค์ ผมจึงเริ่มแสวงหาพระเจ้า ไปโบสถ์และร่วมอธิษฐานกับผู้อื่น เวลาผ่านไป พระเจ้าทรงช่วยให้ผมค้นพบและเข้าใจตัวตนของผมเอง ผมจึงตัดสินใจรับพระเจ้าเป็นพระบิดาของผม เมื่อเรามุ่งแสวงหาพระเจ้า เราจะสามารถวางรากฐานที่มั่นคงแห่งความเชื่อ และดำเนินชีวิตอย่างเติมเต็มได้ ข้อคิดสำหรับวันนี้ ข้าพเจ้าควรทำอย่างไร เพื่อสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับพระเจ้า และในช่วงเวลานี้เป็นเวลาที่เราจะอธิษฐานร่วมกัน เป้าหมายของคำอธิษฐาน เพื่อเด็กกำพร้า ข้าแต่พระบิดาผู้ทรงสถิตในสวรรค์ ขอบพระคุณสำหรับความรักและการทรงนำของพระองค์ ขอทรงช่วยข้าพระองค์ทั้งหลายในการแสวงหาพระองค์ เมื่อข้าพระองค์ทั้งหลายมีคำถามที่ไม่สามารถตอบได้ และไว้วางใจว่าพระองค์จะทรงสถิตอยู่กับข้าพระองค์ทั้งหลาย อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
หากท่านเห็นว่าพระพรจากพันธกิจห้องชั้นบนเป็นประโยชน์ และท่านต้องการส่งผ่านพระพรนี้ไปยังผู้อื่นในรูปแบบหนังสือ ท่านสามารถสมัครสมาชิกห้องชั้นบนได้ที่ หน่วยงานคริสเตียนศึกษาและบรรณศาสตร์ สภาคริสตจักรในประเทศไทย โทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สาม สอง สี่ สี่ สาม แปด หนึ่ง ต่อ หนึ่งหนึ่งสอง ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ